มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ ได้โปรดช่วยข้าจัดการกับไอ้เจ้าเวรนี่เร็วเข้า เขาคือคนที่ฆ่าคนงานของข้าและชาวไนท์โกรส คานตะโกนบอกเมื่อเห็นฮันเซนและคนอื่นๆ ในที่สุดพวกเราก็พบมัน ดยุคสลีปเลสพูดออกมาอย่างดีใจขณะที่รีบเข้าไปช่วยเขาต่อสู้ฮันเซนและไผ่เดียวดายมองหน้ากันหลังจากนั้นพวกเขาก็เข้าไปช่วยด้วยเช่นกัน ชายคนนั้นเรืองแสงสีฟ้าออกมาขณะที่ต่อสู้ เขาบาดเจ็บอยู่ก่อนแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็สามารถต่อสู้กับข่านที่เป็น demon ระดับมาควิสได้อย่างสบายๆ แต่เมื่อทั้งสามเข้าร่วมด้วยการต่อสู้ก็กลายเป็นแบบสี่ต่อหนึ่งซึ่งนั่นควรจะทำลายสมดุลของพลังและจบการต่อสู้ในทันที แต่ถึงพวกเขาทั้งสี่จะไล่ต้อนชายคนนั้นได้ แต่พวกเขาทั้งสี่ก็กลับไม่สามารถฆ่าอีกฝ่ายได้ฮันเซนสามารถยืนยันได้ทันทีว่าชายคนนี้เป็นสมาชิกของพยุหโลหิต เพราะเขาเหมือนกับเทพแห่งผลกรรมอย่างมาก และสัมผัสที่เขาปลดปล่อยออกมามีแต่สมาชิกพยุหโลหิตเท่านั้นที่จะมี ชายคนนั้นคำรามราวกับอสูร เขาชกหมัดไปใส่มีดของข่านและทำให้มันกระเด็นออกไป หลังจากนั้นเขาก็ชกอีกหมัดไปใส่กรงเล็บของดยุคสลีปเลส เขาสามารถต่อสู้กับคนทั้งสองคนได้อย่างพร้อมๆกัน ข่านใช้พลังมารนภาแต่ชายคนนั้นกลับทนต่อการโจมตีที่เข้ามาได้อย่างสบายๆ แม้แต่ดยุคสลีปเลสที่เป็นเผ่าพันธุ์ไนท์โกสที่แข็งแกร่งก็ไม่สามารถชิงความได้เปรียบเหนือชายคนนั้นได้ ขณะที่ชายคนนั้นใช้หมัดจีโน่ใส่ข่านและดยุคสลีปเลส ดาบของไผ่เดียวดายก็ฟันเข้าไปที่อกของเขา เขาไม่ควรจะป้องกันการโจมตีที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังของไผ่เดียวดายได้ แต่ทันใดนั้นร่างกายของเขาก็ระเบิดแสงสีฟ้าออกมา เขาโซเซถอยไปด้านหลังเล็กน้อยจากการสูญเสียสมดุล แต่เขาก็ป้องกันดาบของไผ่เดียวดายเอาไว้ได้ แต่ฮันเซนได้แอบลอบไปด้านหลังของชายคนนั้นอย่างเงียบๆแล้วฟันไปที่คอของเขาด้วยมีดเขี้ยวผีสิง ข่านและดยุคสลีปเลสพุ่งเข้ามาที่ข้างหน้าเพื่อโจมตีใส่ชายคนนั้น คลิงฮันเซนจับตัวชายคนนั้นโยนไปให้กับไผ่เดียวดาย หลังจากนั้นเขาก็ใช้มีดปัดป้องกันโจมตีของข่านและดยุคสลีปเลสที่เข้ามา ขาของฮันเซนลากไปกับพื้นเป็นทางยาวกว่าสิบเมตร ขณะที่ก้าวถอยหลังไป แต่ตอนนี้ดาบของไผ่เดียวดายชี้ไปที่คอของชายคนนั้นทำให้ไม่สามารถเคลื่อนไหวไปไหนได้อีก ฮันเซน เจ้ากำลังทำอะไร เขาฆ่าคนของพวกเราไปมากมาย เขาสมควรตาย ดยุคสลีปเลสดูโกรธอย่างมาก ร่างกายของเธอลุกโชติช่วงด้วยเปลวไฟสีดำ และเธอก็พุ่งเข้าจู่โจมใส่ชายคนนั้นด้วยกรงเล็บของเธออีกครั้ง ฮันเซนกระพือปีกมังกรและ teleport ไปตรงหน้าเธอ เขาใช้ท่าฟันต่อฟันเพื่อปัดป้องการจู่โจมของเธอ ร่างกายของฮันเซนกระเด็นถอยหลังไปอีกครั้ง ฮันเซน มันเป็นเพราะเขาเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันกับเจ้าอย่างนั้นหรอ เจ้าถึงได้ปกป้องเขา แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม คนของพวกเราจะตายไปเปล่าๆไม่ได้ ใช่แล้ว คนงานของข้าเองก็ตายไปเปล่าๆไม่ได้เช่นกัน เขาต้องชดใช้ คานใช้มีดฟันเข้าใส่ชายที่ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของไผ่เดียวดาย ไผ่เดียวดายรักษาชีวิตของเขาเอาไว้ ฮันเซนใช้มีดเขี้ยวผีสิงฟันปะทะกับกรงเล็บของดยุคสลีปเลสอีกครั้ง และเขาก็ถูกผลักถอยออกไป ดยุคสลีปเลสนั้นแข็งแกร่งกว่าฮันเซนมาก ซึ่งฮันเซนก็รู้ตัวว่าไม่สามารถเอาชนะเธอได้จากการปะทะกันตรงๆ ดาบของไผ่เดียวดายยังคงชี้ไปที่คอของชายคนนั้น เขาเมินเฉยต่อมีดของข่านและชี้นิ้วออกไปที่หน้าผากของข่าน แสงพุ่งออกไปที่กลางหน้าผากของขานด้วยความเร็วสูง ไผ่เดียวดายรู้ว่าไม่สามารถหลบหลีกพลังมารนภาที่ไม่มีวันพลาดเป้าได้ แต่ขานยังคงโจมตีเข้ามาแบบนั้นไผ่เดียวดายก็คงจะถูกมันเข้าอย่างแน่นอน แต่แบบนั้นหัวของขานเองก็จะถูกแสงเจาะเข้าไปด้วยเช่นกัน ขานขมวดคิ้วและเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนไหว เขาฟันไปยังแสงที่พุ่งเข้ามาแทน ด้วยเหตุนั้นมันจึงไม่มีใครได้เปรียบ ขานไม่สามารถจู่โจมโดยที่ไม่เปิดช่องว่างให้กับไผ่เดียวดายได้ เขาคือฮันเซนชายคนที่ถูกดาบของไผ่เดียวดายจี้คออยู่ไม่ได้ดูหวาดกลัวอะไร เขามองฮันเซนที่กำลังต่อสู้กับดยุคสลีปเลส ฮันเซนอ่อนแอกว่าดยุคสลีปเลส แต่ด้วยความเร็วและความสามารถในการ teleport ทำให้เขาสามารถหยุดเธอจากการเข้าไปถึงตัวไผ่เดียวดายได้ ใช่แล้ว ฮันเซนตอบ ชายคนนั้นพูดต่อ เทพแห่งผลกรรมได้พูดถึงเรื่องของเจ้าเอาไว้มาก เจ้าควรจะรู้สินะว่าข้ามาจากที่ไหน เรื่องนั้นเอาไว้ก่อน บอกมาว่าเกิดอะไรขึ้น ฮันเซนพูด ข้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ในตอนที่ข้าบาดเจ็บสาหัส ทอรัสก็ได้พาข้ามาที่นี่ แต่ข้าพอมีพละกำลังหลงเหลืออยู่ ข้าจึงพยายามจะหนีออกไป แต่ข้าก็ต้องมาติดแงกอยู่ในโกดังนี้ ข้าไม่รู้ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ แต่ข้าไม่ได้ออกจากที่นี่ตั้งแต่ที่ถูกพาตัวมา ชายคนนั้นพูด เหลวไหล เจ้าจะบอกว่าความตายของไนท์โกรสทั้งหมดเป็นแค่เรื่องแต่งหรือยังไงกัน ดยุคสลีปเลสตะโกนและพยายามเข้าไปโจมตีใส่ชายคนนั้นอีกครั้ง ฮันเซนเข้าไปหยุดเขาไว้และพูด ดยุคสลีปเลส ข้ารับประกันได้ว่าเขาไม่เคยไปที่ถนนไนท์ลิงสายสิบสอง และเขาก็ไม่เคยถูกส่งตัวไปให้กับเจ้า เจ้าพูดโกหก อะไรกันที่ทำให้เจ้าแน่ใจว่าเป็นอย่างนั้น เจ้าก็แค่ต้องการปกป้องเผ่าพันธุ์ตนเองดยุคสลีปเลสพูดขณะที่ใช้กรงเล็บฟันเข้าใส่ฮันเซน ฮันเซนกระพือปีกและหายตัวไป เขาปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งด้านข้างของดยุคสลีปเลสและพูด ไผ่เดียวดาย เจ้ารีบพาเขาไปจากที่นี่ ไผ่เดียวดายพยักหน้าและเริ่มลากชายคนนั้นออกไปขณะที่ต่อสู้กับขานไปด้วย เมื่อเห็นไผ่เดียวดายลากชายคนนั้นไปและขานไม่สามารถหยุดเขาไว้ได้ดยุคสลีปเลสก็กรีดร้องออกมาด้วยความโกรธ มันดังสนั่นไปทั่วทุกซอกทุกมุมของฐานทัพ จะไม่มีใครได้ออกไปจากที่นี่ทั้งนั้นดยุคสลีปเลสกรีดร้องออกมาด้วยเสียงที่แสบแก้วหู ดยุคสลีปเลส นี่เจ้ารู้ตัวไหมว่ากำลังทำอะไรอยู่ ไผ่เดียวดายพูด ข้ารู้ว่าข้ากำลังทำอะไรอยู่ไนท์โกสตกอยู่ภายใต้การปกครองของเผ่าพันธุ์นภามาเป็นเวลานาน แต่ตอนนี้พวกเราไม่คิดจะเชื่อฟังพวกเจ้าอีกต่อไป ดยุคสลีปเลสพูด เงามากมายเริ่มมารวมตัวกันบนท้องฟ้า พวกมันเป็นเหมือนกับก้อนเมฆสีดำ ซึ่งพวกเขาทั้งหมดก็คือชาวไนท์โกส ชาวไนท์โกสที่ปรากฏตัวบนท้องฟ้าดูแตกต่างไปจากปกติ พวกเขาเต็มไปด้วยจิตสังหาร และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือความจริงที่พวกเขาส่วนใหญ่เป็นระดับมาควิส และยังมีหลายคนที่เป็นระดับดยุคปะปนอยู่ด้วย ไผ่เดียวดายขมวดคิ้ว พวกไนท์โกสควรจะมีแค่ดยุคคนเดียวเท่านั้น ซึ่งก็คือดยุคสลีปเลสที่เป็นผู้นำแต่ตอนนี้พวกเขามีดยุคอยู่หลายคน ซึ่งมันหมายความว่าพวกเขาทั้งหมดต้องกินสิ่งมีชีวิตเข้าไปถึงเพิ่มระดับได้รวดเร็วขนาดนี้ ทั้งฐานทัพถูกปกคลุมด้วย Night Ghost จำนวนมากฮันเซนและไผ่เดียวดายตกอยู่ในวงล้อม ถ้าเขาต้องการจะหนีออกไป พวกเขาก็ต้องต่อสู้และตีฝ่าฝูง Night Ghost ไปเท่านั้น แต่รอบๆพวกเขามี Night Ghost อยู่หลายพันคน แถมมากกว่า หนึ่งพัน คนยังเป็นระดับดยุคฮันเซนและไผ่เดียวดายเพิ่งจะกลายเป็นมาควิสได้ไม่นาน และพวกเขาก็กำลังแบกคนบาดเจ็บอยู่ด้วย มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่พวกเขาจะหนีออกไปได้ฮันเซนเงยหน้าขึ้นไปมองพวก Night Ghost ที่กำลังมองลงมา ที่พวกเขาราวกับเสือที่หิวกระหาย หลังจากนั้นเขาก็หันกลับไปมองดยุคสลีปเลสด้วยสีหน้าที่ไร้ความรู้สึก ดยุคสลีปเลสนี่เจ้ารู้ตัวไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้า Night Ghost ทรยศปราสาทนภา <laughs> ยังไงซะพวกเราก็จะไปเข้าร่วมกับเผ่าเดมอนอยู่แล้วดยุคสลีปเลสเย้ยยัน ถ้าอย่างนั้นมันก็สมเหตุสมผลที่มาควิสขานมาอยู่ที่นี่ พวกเจ้าวางแผนที่จะทรยศปราสาทนภามานานแล้วสินะ แต่ข้าไม่เข้าใจ ถ้าพวกเจ้ามีแผนที่จะเข้าร่วมกับเผ่าเดมอนแล้วทำไมถึงต้องลากพวกเรามาเกี่ยวข้องด้วยดยุคสลีปเลสพูด นั่นมันก็แค่อุบัติเหตุ พวกเรามีแผนที่จะใช้สิ่งมีชีวิตพวกนี้เพื่อเปลี่ยนนักรบของพวกเราให้กลายเป็นระดับดยุค หลังจากนั้นพวกเราก็จะมีกองกำลังเพื่อตีฝ่าการป้องกันของปราสาทนภา แต่พวกเราไม่ได้คาดคิดว่าหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่จับตัวมาจะหนีออกไปได้และดึงความสนใจจากปราสาทนภามาที่นี่ แต่ด้วยพลังที่พวกเจ้ามี พวกเจ้าก็น่าจะฆ่าชายคนหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บได้อย่างไม่ยากเย็นอะไรนี่แฮนเซนหันไปมองชายที่ได้รับบาดเจ็บดยุคสลีปเลสไม่ตอบอะไรแต่ชายคนนั้นหัวเราะออกมาและพูด ข้าควบคุมชีวิตของสิ่งมีชีวิตพวกนั้น นางต้องการจะฆ่าข้า แต่นางไม่อยากให้สิ่งมีชีวิตตัวอื่นตายไปด้วย นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ข้ายังมีชีวิตอยู่ ข้าบอกให้เจ้ายอมตัดใจจากสิ่งมีชีวิตพวกนั้นแล้วยังไง ข้าพยายามบอกให้เจ้าฆ่าเขา แล้วก็ไปที่เผ่าเดมอน ถ้าเจ้ายอมเชื่อฟังที่ข้าพูดเรื่องแบบนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น คานพูดกับดยุคสลีปเลส ถ้าไม่มีสิ่งมีชีวิตพวกนั้นคนของข้าก็จะไม่กลายเป็นดยุค ใครจะรู้ว่าผู้คนของข้าต้องเสียชีวิตมากมายเท่าไหร่เพื่อฝ่าการป้องกันออกไปดยุคสลีปเลสพูด ด้วยเหตุนั้นเจ้าจึงวางแผนทั้งหมดนี้ขึ้นมา ทั้งหมดก็เพื่อให้พวกเราเป็นคนฆ่าเขาอย่างนั้นใช่ไหม ในที่สุดฮันเซนก็ได้รู้ความจริงของเรื่องทั้งหมด มันก็ทำนองนั้น แต่ข้าไม่ได้คาดคิดว่าพวกเจ้าทั้งสองจะมาที่นี่ด้วยกันดยุคสลีปเลสพูดต่อ แต่ตอนนี้มันไม่สำคัญอีกแล้ว เนื่องจากมันมาถึงจุดนี้พวกเราจะถอยกลับไม่ได้ พวกเจ้าต้องตายอยู่ที่นี่ หลังจากนั้นดยุคสลีปเลสก็กรีดร้องออกมา ฝูง Night Ghost กระพือปีกและบินลงมาพร้อมๆกันราวกับฝูงปีศาจ พละกำลังและความเร็วของ Night Ghost ในยามค่ำคืนเป็นอะไรที่น่าสะพรึงกลัว ไม่แปลกใจเลยที่พวกเขาเก่งกาจในการต่อสู้ นอกจากนั้นพวกเขายังมีจิตใจที่แข็งแกร่งนั้นทำให้ Night Ghost ระดับดยุคเป็นภัยร้ายแรง เปาเอ๋อกำลังนั่งอยู่บนไหล่ของฮันเซนและมองดูการต่อสู้ด้วยความสนใจ แทนที่จะเข้ามาร่วมต่อสู้คานเพียงแค่มองดูฮันเซนจากระยะไกล ฮันเซน เจ้าเป็นคนที่เอาชนะชารอนได้ ข้าจึงอยากจะฆ่าเจ้าด้วยมือตนเอง แต่ข้าไม่ได้คาดคิดว่าเจ้าจะมาที่นี่ นั่นเป็นอะไรที่น่าผิดหวัง น่าผิดหวังอะไร ฮันเซนกระพือปีกและ teleport มาตรงหน้าของคาน หลังจากนั้นเขาก็ฟันใส่คานโดยมีเขี้ยวผีสิง เข่ง คานยกมีดของตัวเองขึ้นมาป้องกัน แรงปะทะกันทำให้พวกเขาทั้งคู่กระเด็นออกไป แต่ฮันเซนถูกเข้าล้อมด้วยฝูง Night Ghost ในทันที มันเป็นสถานการณ์ที่อันตรายอย่างมาก มันน่าผิดหวังที่เจ้าต้องมาตายอยู่ที่นี่ ทำให้ข้าสูญเสียโอกาสที่จะได้ฆ่าเจ้าแบบตัวต่อตัว มันน่าเสียดายที่คนอย่างเจ้าและภัยเดียวดายต้องมาตายแบบนี้ คานถอนหายใจ ถ้าอย่างนั้นเจ้าจะไม่ผิดหวัง พวกเราจะต่อสู้กัน ฮันเซนพูด ข้าไม่เห็นหนทางที่เจ้าจะรอดไปได้ Night Ghost นั้นแข็งแกร่งในความมืด ถึงแม้เจ้าและภัยเดียวดายจะมีกองทัพร่างโคลนของตนเอง พวกเจ้าก็จะถูกบดขยี้อยู่ดี คานพูด นั่นไม่แน่เสมอไป ฮันเซน teleport หนีจากการโจมตีของพวก Night Ghost หลังจากนั้นเขาก็พูดกับดยุคสลีปเลส ดยุคสลีปเลส มันยังมีเวลาให้เจ้าได้กลับใจ Night Ghost ยังจะได้รับอภัยโทษให้มีชีวิตอยู่ต่อไป แต่ถ้าเจ้ายังเลือกเส้นทางนี้ Night Ghost ทั้งหมดจะถูกทำลายล้างจนหมดสิ้น เจ้าต้องการให้ลูกสาวและ Night Ghost คนอื่นๆตายไปพร้อมกับเจ้าอย่างนั้นหรอ ข้าเลือกที่จะตายดีกว่าต้องตกเป็นเชลยของปราสาทนภาตลอดไป ใครก็ตามที่มาขัดขวางอิสรภาพของพวกเราจะต้องตาย ดยุคสลีปเลสพูดพร้อมกับกระพือปีกและพุ่งเข้ามาหาฮันเซน ฮันเซนกระทืบเท้าเพื่อปลดปล่อยคลื่นกระแทกออกไป แต่ Night Ghost รอบๆตัวเขาไม่ได้กลายเป็นหิน นั่นทำให้ฮันเซนรู้สึกแปลกใจ อย่าเสียแรงเปล่าเลย อย่างเดียวที่เอาชนะ Night Ghost ได้คือแสงสว่างของแบบนั้นไม่มีผลต่อพวกเขาหรอก ร่างกายของพวกเขาไม่ได้ทำมาจากเนื้อหนัง ดังนั้นพวกเขาจะไม่กลายเป็นหิน คานยิ้มออกมา ถ้า Night Ghost ไม่ได้แข็งแกร่งทาง demon ก็คงไม่พยายามรับพวกเขาไปเป็นพวกเดียวกัน ฮันเซนขมวดคิ้ว การรับมือกับพวก Night Ghost นั้นยากกว่าที่เขาคาดคิดเอาไว้ สถานการณ์ของภัยเดียวดายและชายที่ได้รับบาดเจ็บก็ดูไม่สู้ดีเช่นกัน พวกเขายังพอเอาตัวรอดได้ แต่ถ้าพวกเขาไม่สามารถหนีไปจากที่นี่ได้ พวกเขาก็ต้องตายในที่สุด เข้ามาหาข้า ฮันเซนตะโกนบอกภัยเดียวดายและชายที่บาดเจ็บดยุคสลีปเลสร้องออกมาและพุ่งเข้าใส่ฮันเซนอีกครั้ง แต่ฮันเซน teleport หนีไปได้ก่อน หลังจากนั้นทั้งสามคนก็ยืนเอาหลังชนกันขณะที่พวก Night Ghost เข้ามาโจมตีพวกเขาจากทุกทิศทาง ภัยเดียวดายและชายที่ได้รับบาดเจ็บเตรียมตัวจะโต้กลับ แต่ฮันเซนหยุดพวกเขาเอาไว้ ทันใดนั้นร่างกายของฮันเซนก็เรืองแสงสีฟ้าออกมาปกคลุมพวกเขาทั้งสามคนเอาไว้ แสงสีฟ้านั้นกลายเป็นเหมือนกับเปลือกไข่โปร่งใสที่ควบคุมพวกเขาเอาไว้ ลมปราณที่ทรงพลังเข้ามาจากทุกทิศทางและชนเข้ากับเปลือกไข่เรืองแสงของฮันเซน แต่กรงเล็บลมปราณเหล่านั้นไม่สามารถทะลวงโล่โปร่งใสเข้ามาได้ จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ